สวัสดีค่ะ ชาวดวงD ทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาดูว่าสัปดาห์ดวงD ตั้งแต่ 7 ถึง 13 ตุลาคม ใครจะมีการงานการเงินความรักที่ดี เดี๋ยวแก้วจัดกลุ่มมาละ มาดูกันว่าราศีของคุณน่ะอยู่ในกลุ่มไหนแบบไหนบ้างนะคะ
สัปดาห์ดวงดี สนับสนุนโดย ไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่ง ครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02 348 3333 ถึง 5
เอาเรื่องงานก่อนเพราะชีวิตเราต้องเดินทางด้วยการทำมาหากินเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงดูตัวเองเนาะใครที่อยากจะทำงานปังแล้วประสบความสำเร็จหรืออยู่ในเกณฑ์ต้องเลือกงานใหม่หรืองานเก่ามาดูกันเลยค่ะเอาเป็นพวกเลือกงานก่อนเนาะที่รอข่าวดีในช่วงนี้ซึ่งเป็นเดือนที่แบบบางคนเขาบอกจะไม่ย้ายงานจะอยู่รอรับโบนัสอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนต้องไปเพื่อจะไปเฮงเลยนะคะมีอยู่3ราศีด้วยกันที่เกี่ยวกับงานที่จะโดดเด่นแล้วก็ต้องชั่งใจนะคะงานราศีแรกก็คือราศีกันมีเกณฑ์ต้องเลือกนะคะเลือกว่าจะอยู่ที่เก่าหรือไปที่ใหม่หรือตัดสินใจแล้วไปที่ใหม่แต่มันมีบริษัทมาให้เลือกเปรียบเทียบจำเอาไว้นะคะที่ไหน confirm ก่อนเอาอันนั้นก่อนอันนั้นชัวร์สุดแต่ถ้า เรามีที่เข้ามาแค่ที่เดียวให้เลือกที่ใหม่ที่เสนอเข้ามาเลยเพราะดวงคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่แค่ต้องเลือกอะไรที่มันเร็วกระชับฉับไวราศีกันจะโดดเด่นในเรื่องการทำงานตัวนี้มากนะคะแล้วมีเกณฑ์ ที่จะเซ็นสัญญาภายในอาทิตย์นี้แบบปุ๊บปั๊บเซ็นเลยอันนี้ถือว่าข่าวดีสำหรับเรื่องการงานนะคะแล้วการงานอีกที่นึงที่ลังเลแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปให้อยู่ที่เดิมคือราศีกรกฎ ราศีกรกฎในเรื่องการงานอยู่ภาวะลังเลตัดสินใจไม่ได้บอกเลยนะคะดวงของคุณกรกฎเนี่ยถ้าอะไรยังไม่แน่ใจจงหยุดอยู่กับที่ในเรื่องการงานอย่าเพิ่งขยับเพราะขยับไปมีแต่เรื่องเศร้ามีแต่เรื่องกังวลอยู่ที่เดิมถึงต่อให้อึดอัด ไม่ไหวแล้วฉันอยากจะตายแล้วอะไรเงี้ยบอกเลยนะคะถ้าตัดสินใจปุ๊บพังค่ะ อดทนอดกลั้นจนกว่าจะพ้นนะคะพ้นพฤศจิกายนไปแล้วก็คือเข้าธันวาแหละค่อยมาว่ากันตอนนี้ถ้าต่อให้คุณย้ายงานใหม่สมมติได้นะแล้วได้งานใหม่และที่ดีเงินเดือนดีแต่บอกเลยนะคะชีวิตมันเหมือนเราหนีกรรมเจ้ากรรมนายเวรตามทันเขาคิดดอกเบี้ยจะหนักกว่าเดิมฉะนั้นราศีกรกฎจงอยู่เฉยๆนะคะในเรื่องการทำงานแล้วใครบ้างล่ะที่การงานดีมั่นคงแล้วหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จมีอยู่2ราศีที่แบบโดดเด่นในเรื่องความมั่นคงและมีอำนาจมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งราศีแรกนะคะคือราศีธนูการงานมีความชัดเจนมากขึ้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรประสบความสำเร็จบอกเลยนะใครที่เป็นผู้หญิงเก่งเป็น LGBTQ นะคะอยากงานปังงานเด่นงานแบบมีอำนาจชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้พูดอะไรก็มีแต่คนสนับสนุนแล้วคนช่วยเหลือนะคะนั่นก็คือบอกเลยต้องไปไหว้สักการะพระแม่อุมาบอกเลยพระแม่อุมาเทวีเป็นพระแม่ที่มีความเปี่ยมล้นด้วยความเมตตาขจัดปัดเป่าอุปสรรคให้ได้ดีแนะนำนะคะของที่นำไปถวายควรจะเป็นของที่ทำมาจากธรรมชาติอย่างเช่นนมสดนมบริสุทธิ์นมแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนมวัวได้ไม่ต้องแต่งสีแต่งกลิ่นนะจ๊ะแล้วก็ถ้าอยากจะถวายพวกของสีแดงดอกชบา มีปลูกไว้เด็ดที่บ้านไปเลยแบ่งแก้วอะแก้วถวายดอกชบาท่านหรือดอกกุหลาบหรือมะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวมะนาวจะทำให้ ล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งที่ไม่ดีเพิ่มพลังให้คุณนะคะแล้วก็ คลิกนะคะเวลาขอพระแม่อุมาถ้าเราไปวัดแขกเนาะ สบตาท่านตอนที่พานเขาไปทำพิธีเราสบตาท่านน่ะจะดีที่สุดแล้วเราจะได้พลังเปี่ยมล้นจะหยิบจะจับทำอะไรก็ดีส่วนใครที่อยากจะเจริญก้าวหน้าหรือการงานติดขัดขอให้พระแม่ท่านประทานพรให้ท่านจัดให้คุณแน่นอนเพียงแค่คุณศรัทธาท่านนะคะบอกเลยชาวราศีธนูการงานอ่ะไม่ยากเพียงแค่คุณมั่นใจนะจ๊ะ อีกราศีหนึ่งนะคะที่การงานมั่นคงมีเกณฑ์ได้รับเขาเรียกผลักดันมีโอกาสวางหมากให้เป็นคนที่จะมีอำนาจในอนาคตต่อไปนั่นก็คือราศีเมษเราผ่านมรสุมในเรื่องการงานมาเยอะเมื่อกันยาก็หนักพอตุลาปุ๊บเริ่มหายใจหายคอคล่องแล้วหยิบจับอะไรก็เลิศบอกเลยนะคะอันนี้ดีมากจะทำอะไรก็ทำไปเลยใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นายหน้าค้าที่ดินหรือเป็นพวกผู้บริหารเกี่ยวกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเหนื่อยหน่อยแต่ผลตอบแทนในช่วงปลายปีจะดีมากช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่วางแผนวางไอเดียต่างๆทำให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวจะรุ่งนะคะ นี่ก็คือเรื่องการงานเนาะที่พูดออกไปในลักษณะโดดเด่นมาดูเรื่องการเงินนะคะในสัปดาห์นี้มีใครจะรวยบ้างหรือมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีจากการเทรดหุ้นอะไรตลาดปั่นป่วนแต่จำไว้ว่าดวงคุณจะดีแล้วไม่ตกต่ำนั่นก็คือราศีตุลนะคะราศีตุลการงานการเงินดีแต่ว่าที่ดีกว่าเรื่องงานก็คือเรื่องเงินมีเงินไม่ขาดมืออยู่ๆเซ็งๆก็มีเงินเด้งเข้าบัญชี 50,000 30,000 2,000 อะไรเงี้ยประมาณคือมีเงินเข้าเรื่อยๆไม่ขาดมือถือว่าบุญเก่าส่งเสริมอันนี้ปังมากนะคะอีกราศีหนึ่งที่เงินจะเข้าเยอะก็คือราศีมังกรนะคะราศีมังกร การเงินดีมาก เห็นไหมไพ่มีแต่ไพ่เงินไพ่ทองพระพิฆเนศท่านประทานพรให้คุณแล้วประสบความสำเร็จจงศรัทธาและเชื่อมั่น คุณรักเขาคุณรักท่านท่านรักคุณเรามีท่านอยู่ในจิตใจ สบายแน่นอนค่ะบอกเลยนะคะราศีมังกรมีเกณฑ์ได้เงินมรดกหรืออยู่ๆได้เงินพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือหรือมีโอกาสได้โชว์ไอเดียอะไรบางอย่างปุ๊บพอเขาเห็นเขาปุ๊บเขาเอาเงินมาซื้อไอเดียเราอันนี้ดีนะคะชาวราศีมังกรอีกราศีหนึ่งที่การเงินดีจากการเสี่ยงโชคแบบฟลุกๆรายวันหรือพวกเทรดหุ้น Forex หรือบิตคอยน์แล้วแต่ something ดีมากก็คือราศีพิจิกพอได้ไพ่นะคะพระแม่นางกวักนะคะถือว่าโชคลาภเยอะจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันเป็นโอกาสเป็นสัปดาห์ทองที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วมีอีกราศีหนึ่งที่เตือนนิดนึงอันนี้ขอเตือนนะไม่ใช่เรื่องดีละแต่เขาเรียกเป็นราศีที่ต้องระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะมีอยู่2ราศีก็คือ ราศีมีนกับราศีพฤษภสองราศีนี้ต้องระวังเรื่องเสียเงินไปกับการเจ็บป่วยของคนใกล้ชิดหรืออยู่ๆประกันหมดเราต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันอะไร feel เนี้ยทำนองเนี้ยให้เราเครียดหรือมีเกณฑ์ญาติผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้ชายทั้งสองราศีเลยนะทั้งมีนและพฤษภญาติผู้ใหญ่ผู้ชายจะเจ็บป่วยฉะนั้นวางแผนการเงินดีๆในสัปดาห์นี้จะได้ไม่ต้องเครียดนะจ๊ะอ่ะเรื่องสุดท้ายคือเรื่องความรักสำหรับใครที่มันกำลังเรื่อยๆเบื่อๆน้อยๆไม่มีความรักหวือหวาเลยนะคะบอกเลยว่าจำเอาไว้เลยนะเดี๋ยวจะมีความรักเข้ามาให้เลือกนะคะแต่คุณต้องนิ่งนั่นก็คือราศีเมถุนเป็นโอกาสทองจริงๆมีโอกาสเจอคนถูกใจเข้ามาในเดือนกันยาแต่เดือนนี้จังหวะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ยังบริหารเสน่ห์อย่างต่อเนื่องใครชอบชาวต่างชาติมีโอกาสเจอจากแอปพลิเคชันหรือบางทีไปเซเว่นหรือขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเขาก็มาจีบคนมันดวงเนื้อหอมมีเกณฑ์ได้ดวงต่างชาติเข้ามาก็ลองเปิดใจคุยดูแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหนักแน่นนะคะอย่าผิดศีลข้อ3เรื่องกาเมนะอ่ะแล้วก็ดวงความรักที่โสดแล้วยังต้องโสดอยู่แต่ถ้าอยากมีคู่แก้วมีเคล็ดลับให้นั่นก็คือราศีกุมภ์ค่ะ ได้ไพ่พระศิวะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ไม่หวือหวาเรื่องความรักมันเรื่อยๆโสดก็โสดต่อไปมีคู่ก็งั้นๆอ่ะแต่ถ้าเราอยากได้ความรักที่ชัดเจนอยากได้ความรักที่ดีลองไปขอพระศิวะสิคะตามตำนานแล้วพระศิวะเนี่ย จะมีศิวลึงเนาะที่เป็นตัวแทนของท่านอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผู้ให้กำเนิดแต่ความเชื่อท่านก็จะเป็นพวกขจัดสิ่งที่ไม่ดีชั่วร้ายเป็นผู้ทำลายล้างจำเอาไว้นะถ้าใครอยากมีคู่รู้หรือเปล่าว่าพระศิวะเนี่ยเป็นสามีพระสวามีของพระแม่อุมาเนาะจะมีตำนานหนึ่งที่เขาบอกว่า อยากได้คู่ที่ดีอ่ะแล้วเรามีคู่อยู่แล้วที่มันไม่ดีก็ขอไปขอพ่อศิวะเลยให้ปัดออกไปให้ ปัดออกไปได้เลยท่านก็จะปัดให้แต่เราต้องขอให้เคลียร์นะเวลาขออย่าไปขอให้หนูได้สามีดีหรือให้ได้แฟนดีนะครับได้เมียดีไม่เอาขอให้ได้คู่ที่ดีคนที่ support เกื้อกูลกันท่านจะจัดสรรให้เวลาท่านไปขอคุณไปขอท่านนะคะมองตาท่านจะดีแต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มีเทวรูปพระศิวะเปิดจากอินเทอร์เน็ตขอดูก็ได้บทสวด search จาก Google ได้เลยแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำถวายท่านถ้าสำเร็จพาคู่มากราบไหว้ท่านค่ะตอนนี้กำลังฮิตๆเนาะไปไหว้ตรงบิ๊กซีราชดำริอะและตรงแยกราชประสงค์อะค่ะขอเรื่องคู่ดูได้เลยแก้วมั่นใจว่าคนที่โสดลองไปขอดูไม่จำเป็นไปขอพระแม่ลักษมีคิวยาวเกินลองเปลี่ยนมาพระศิวะดูนะคะแก้วมั่นใจว่าคุณจะปังและเฮงมากอ่ะและอีกราศีหนึ่งที่แก้วขอเตือนเรื่องความรักที่ต้องระวังเลยนะคะก็คือราศีสิงห์ระวังจะโป๊ะป๊าถ้าคุณเป็นคนมีกิ๊กนะ ระวังคนรักของคุณจะจับได้แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด ระวังจะไปพัวพันหรือซวยเรื่องมือที่3แบบไม่รู้ตัว ภรรยาหรือสามีเขาจะมาวุ่นวายพยายามอย่าไปยุ่งกับใครที่มีเจ้าเข้าเจ้าของหรือมีใครมาจีบสกรีนดีๆให้เพื่อนช่วยดูเพราะว่าตัวคุณเองจะเป็นอยู่ในช่วงหน้ามืดตามัวจะมองไม่เห็นฉะนั้นต้องให้คนอื่นช่วยดูจะดีขึ้นนะคะอันนี้คือแนวทางทั้งเรื่องการงานการเงินความรักทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีวิธีแก้ไขแก้ให้คุณแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์ถัดไปจ้า